สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชมพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ เกตุทะลุซุ้ม องค์นี้เป็นพระผงปูนเปลือกหอย เป็นพระผงทำมาจากเปลือกหอย เขาเรียกว่าปูนเปลือกหอยนะครับ พระองค์นี้เก่ามาก ส่วนผสมของน้ำมัน แห้ง พระไม่หักไม่ซ่อมนะครับ ขอบข้างสวยงามตามธรรมชาติ มีผุกร่อน ขอบข้างด้านซ้ายนะครับ ก่อนตามธรรมชาตินะครับ พระพิมพ์นี้เป็นพระสวยงามมาก ดูคราบน้ำมันนะครับ ที่เป็นตัวเชื่อมนะครับ แห้ง แห้งมาก ด้านหลังนะครับ จะเห็นร่องรอยความเหี่ยวความย่น ตามอายุของพระนะครับ ดูคราบน้ำมันด้านหลังนะครับ แห้งมาก มีร่องรอยการแตก ขอบด้านบนนะครับ ขอบด้านล่าง มีมวลสารครบนะครับ การแห้งการแตกเป็นธรรมชาตินะครับ น่าสะสมมากครับพระชุดนี้ สวย ครบสูตร ท่านใดได้ครอบครอง คงเป็นคู่บุญบารมี ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ ผ่าน WebSite Amulet Ping นะครับ เข้าไปชมรายละเอียดได้เลยนะครับ ในราคาแบ่งปันนะครับ และเอาไว้สะสมนะครับ ในอนาคตราคาจะยิ่งสูงกว่านี้นะครับ ขอบคุณครับ